ดูรูเมทประเภทต่างๆในมหาลัยในวิดีโอใหม่ของเราได้เลย ว่ากันว่าคนที่มีนิสัยตรงกันข้ามกันมักจะดึงดูดเข้าหากันเสมอน่าเสียดายที่เรื่องนี้กลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับรูเมทอย่างแท้จริง อ่า perfect ฉันรักความสะอาดสะอ้าน อีฮี อุ๊ยความสะอาดสะอ้านเหรอ ใครต้องการความสะอาดสะอ้านของเธอกันล่ะตัวประหลาดที่คลั่งไคล้ความสะอาดกับคนซกมกมักไม่ค่อยมีความเข้าใจกันและกันในการอยู่อาศัยในห้องเดียวกันลาก่อยจ้ะ รูเมทที่ชอบทำอารมณ์รุนแรงไม่เคยทำให้น่าเบื่ออะอะไรกันฉันแพ้เหรอไม่นะไม่ โธ่อย่าอารมณ์เสียไปสิลีโอเอ้ยฉันไม่ได้อารมณ์เสียฉันก็แค่โกรธฉันจะไม่เล่นกับนายอีกแล้ว อุ๊ยมีคนโทรมานี่ อ่าเจคอบหวัดดีเพื่อนเอ้าเป็นยังไงบ้าง อืมดีเลยดีเลย ฉันจะต้องทนกับเขาอีกนานแค่ไหนกันละเนี่ยโอ้ย <laughs> เป็นความตลกจริงๆ อุ๊ยอุ๊ยฉันทำให้นิกรู้สึกแย่นี่ เพื่อนยกโทษให้ฉันด้วยนะให้อภัยรูเมทที่อารมณ์รุนแรงคนนี้เถอะนะนะนะ อ๋อก็ได้ไม่เป็นไร แครอทเดี๋ยวก่อนฟังนะนักร้องโอปาเป็นรูเมทที่พบได้ทั่วๆไปคุณอยู่กับนักร้องโอปาหรือเปล่าถ้าใช่แล้วก็รีบซื้อที่อุดหูไว้ซะ อืมอร่อยจัง อืมฉันก็อยากจะกินเหมือนกัน แม่ครับผมหิวครับ แม่มาแล้วจ้าแม่มาแล้วโอ้โอลูกรักจ๋า สวัสดีครับคุณแม่ กินเสียนะลูกเอ้ย อาปากกว้างๆของลูกนะได้เวลากินแล้ว เก่งมากเลยจ้ะลูกจ๋า หากรูเมทของคุณเป็นลูกแหงติดแม่เตรียมพร้อมที่จะไม่ได้อยู่แค่กับเขาแต่ต้องทนอยู่กับแม่ของเขาด้วยดิ มันฝรั่งทอดกรอบมันไม่ใช่อาหารนะลูกนี่กินโจ๊กดีกว่าเยอะแต่ผมไม่ได้หิวนะครับฉันบอกให้กินไง อ่าฮะช่วยด้วย กินให้อร่อยนะ <laughs> คนรักโยคะก็สามารถเป็นรูเมทที่ดีได้เฉพาะถ้าคุณไม่ปลุกคุณตื่นขึ้นมาตอนตีห้า อารุณสวัสดิ์ชาวโลก ขอให้ห้องของเราเต็มไปด้วยพลังแห่งแสงสว่างด้วยเถินต้องขอขอบคุณเครื่องหอมพวกนี้ด้วยนะเนี่ย เอาเช้าแล้วอย่างนั้นหรือโอ้ย พระอาทิตย์กำลังรอเธออยู่นะ โชอี้เธอเอาจริงเหรอ อ่าโยคะเยี่ยมที่สุดเลย เธอมาทำโยคะกับฉันดีกว่านะมามะ อืมไหนๆก็ไม่ได้นอนแล้ว งั้นก็มาเริ่มกันเถอะเนาะ ฉันกำลังพยายามอ่านหนังสือ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เด็กเนิร์ดจะอยู่ร่วมกันกับเด็กปาร์ตี้ ช่างเป็นงานปาร์ตี้ที่เยี่ยมจริงๆ ฉันเซ็งๆแล้วก็เบื่อนายมากๆเลย ดูเหมือนลีโอจะเบื่อแฮะ นี่พักพวกมาให้กำลังใจลีโอหน่อยสิ อ่ะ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 พวกนายกำลังจะทำอะไรนะวางฉันลงเดี๋ยวนี้เลยนะ ช่วยด้วย yes อาหารเช้าใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือก็แค่ทำขนมปังปิ้ง โอ๊ะฉันลืมเอาชีสมาด้วยนี่นา อย่าทิ้งอาหารไว้โดยไม่มีคนดูเด็ดขาดหากรูเมทของคุณเป็นโจรที่หิวโหยอยู่เสมอ เดี๋ยวก่อนขนมปังของฉันอยู่ที่ไหนฉันแน่ใจว่าฉันวางมันไว้ตรงนี้นี่นาแปลกจังเลยแฮะ ก็ไม่เป็นไรได้เวลากินแล้วละอืมฉันอยากจะได้ผักกาดสักหน่อย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่สำหรับฉันสินะ อีฮี ยกเว้นมะเขือเทศนี่อุ๊ยเรียบร้อย ตอนนี้มันก็ครบเครื่องแล้วล่ะเกิดอะไรขึ้นกับแซนด์วิชของฉันล่ะเนี่ยไอ้นิกจอมตะกาขโมยของอร่อยของฉันอีกแล้วเหรอ ได้เลยฉันจะแก้แค้นนายแน่ <laughs> เหยื่อใหม่ของฉันมาโน่นแล้ว ว้าวขนมของฉัน นายถืออะไรอยู่เหรอ ขนมอย่างนั้นหรือขอบใจที่แบ่งปันกันนะไปให้พ้นจากตรงนี้ได้แล้วไปไป เยี่ยมมากเยี่ยมมากโซอี้ชอบอันนี้มาก เออเออฉันหาเงินเพิ่มได้หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันรออยู่ โอ้ยอย่าโลภมากสิแบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยเธอไปได้แล้วไปไป หวัดดีจ้าน้องสาว ฉันกำลังรีบอยู่ เดี๋ยวก่อนฉันไปขโมยของอร่อยๆมาแน่ อ่ะลองกินดูสิ รูเมทจอมอันธพาลยังรู้วิธีสร้างมิตรภาพ แม้ว่าเธอจะทำตัวหยาบคายเล็กน้อยก็ตาม ผมชอบคุณมาก อีกแล้วเหรอ ฉันรู้สึกอึดอัดนิดหน่อยที่นี่ อ้อเข้าใจละรอแป๊บนะครับนิกพักพวกเอ้ยนี่เป็นครั้งสุดท้าย ใช่เมื่อวันก่อนนายก็พูดแบบนี้เป๊ะ ฉันสัญญาก็ได้อย่านานนักล่ะ ขอบใจมากเพื่อนฉันจะไม่ลืมแน่ ไม่มีอะไรจ้ะที่รัก นี่คือความรู้สึกเมื่อรูเมทของคุณเป็นเสือผู้หญิงตัวจริงเสียงจริง เอานิกเข้ามาเถอะรอตั้งนาน หากรสนิยมทางดนตรีของรูเมทต่างกันแล้วล่ะก็พวกเขาก็อาจจะกำลังมีปัญหาใหญ่ก็ได้นะ เจ๋งมากเลยฉันรักเคป๊อปจัง ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยว่าเธอชอบดนตรีแบบนั้นลงได้ยังไงกัน อืมฮึแล้วเธอจะเข้าใจเอง ฉันก็สงสัยอยู่นะดูสิว่าพวกเขาน่ารักขนาดไหนไม่นะไม่ไม่ใช่แบบที่ฉันชอบเลยสักนิดเธอน่าจะฟังเพลงที่น่าทึ่งพวกนี้ดีกว่าไอดอลของฉันเยี่ยมที่สุดในสามโลกเลย โอ้โอเมโลดี้นี่เศร้ามาก เอาแบบนี้ดีกว่าดีกว่าเดิมตั้งเยอะ เอ๊ะพวกเธอไม่ได้อยู่ที่นี่เพียงลำพังนะหยุดได้แล้ว อืมขอโทษทีขอโทษทีพวกเราก็แค่เป็นคนรักดนตรีนะ <laughs> อืมฉันชอบห้องของฉันมาก ฉันสงสัยเหลือเกินว่าฉันจะได้รูเมทแบบไหน นั่นไงเธอมานู่นแล้วสวัสดี อืมสวัสดีมันต้องปรับปรุงอีกเยอะแยะเลยล่ะ เธอไปได้แล้วฉันจะอยู่ห้องนี้คนเดียว ว่าไงนะฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นที่นี่ก็คือห้องของฉันเหมือนกัน อ๋อฉันเข้าใจแล้ว เอานี่ไปเลยให้ฉันอย่างนั้นเหรอว้าว ที่จริงฉันก็ไม่ชอบห้องนี้สักเท่าไหร่ ขอให้มีความสุขกับห้องของเธอนะ เด็กๆลงมือกันได้ เด็กรวยๆน่ะไม่ต้องการรูเมทหรอก ห้องของพวกเขามักจะเป็นห้องส่วนตัวคนเดียวเท่านั้น หากรูเมทของคุณเป็นนักกีฬา กีฬาก็จะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณอย่างรวดเร็วเช่นกัน ฉันเบื่อ ได้เวลาเพิ่มน้ำหนักที่ยกแล้ว แต่ก่อนอื่น ฉันจะต้องกินของว่างให้พลังก่อน เยี่ยมเยี่ยม ดีขึ้นเยอะเลย มา ลุยเลย ว้าวว้าวนายทำแบบนั้นได้ยังไงกันน่ะ นี่คือความลับของฉัน เอา เอาไปลองกินดูดิ ฉันรู้สึกได้ว่ากล้ามมันกำลังโตขึ้น มา ฉันพร้อมละ โอ้ย นี่มันหนักมาก ดูเหมือนว่าฉันจะต้องกินมันมากขึ้นกว่านี้แล้วล่ะ นายไม่จำเป็นจะต้องกินเพิ่มหรอก นายต้องออกกำลังกาย จับกระสอบทรายนี้ไว้นะ ฉันเดาว่าฉันรีบร้อนเกินไปหน่อย รูเมทแบบไหนที่คุณจะเลือกหรอ บอกให้เรารู้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะ แล้วคุณชอบวิดีโอของเราไหมเอ่ย ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย